เออเขาเลยออกมาสองคนเลยตกกระจายกันใหญ่
ได้ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติดีใจดีใจค่ะเจอกันใจพยาบาลเป็นพยาบาลประจำห้องอ่า
นะครับคุณคุณยายเป็นพยาบาลนะครับ เป็นพยาบาลนะครับโรงพยาบาลยาสูบนะ ใช่คุณแม่ผมก็อยู่โรงพยาบาลยาสูบโอ้ยวันนี้เจอ
ถ่ายภาพไหมคะ
ผู้มีพระคุณอ่าเดี๋ยวถ่ายภาพคู่กันหน่อย
เชิญเลยค่ะเชิญเชิญคุณยายเลย
น่ารักมากเลยโอ้วันนี้เป็นวันที่ดีนะวันที่ดีที่เราได้เจอ คุณยายสองท่านเนาะ
มอง
คุณยายอายุเท่าไหร่นะคุณยายพยาบาลเนี่ย
เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบเอ็ดค่ะ
เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสี่
เก้าสิบสองนี่เก้าสิบสี่ค่ะ
เก้าสิบสี่เก้าสิบสองโอ้น่ารักมาก ขอบคุณนะครับคุณยาย
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
อ๋อก๊อฟถ่ายด้วยได้ป่ะ
ถ่ายไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ของผมของของก๊อฟป่ะ
ใช่ค่ะกล้องเขาค่ะ
โอเคดีครับ
แล้วมาแจกมั่งนะคะลูกจะได้เป็นที่ระลึก
ได้ครับเดี๋ยวแวะมาให้ครับ
ใส่กรอบเอาไว้เป็นที่ระลึก
เดี๋ยวต้องไปบอกคุณแม่ผมแม่ผมคงดีใจแย่เลยโอ้ดีนะครับคุณยาย
แล้วคุณพ่อท่านยังอยู่ไหมคะ
คุณพ่อเสียไปยี่สิบปีแล้วครับ แข็งแรงนะครับกราบลานะครับ มีอะไรให้รับใช้เชิญครับอ๋อนี่นะ
พระคุณมากช่วยเหลือประชาชน
เนี่ยหนังสือพลเรือตรีทหารขำยัน
เนี่ยพลเรือตรีทหารขำหิรันเป็นคุณพ่อของคุณยายทั้งสองเป็นคุณตาของของพ่อตานะโอ้
พ่อตาก็พ่อตา นี่พ่อตาลูกเขย
เก่าแก่
นี่หนังสือที่ผมผมเขียนเองครับรับจากเฉลิมมาก
อ๋อครับดีครับ
ให้ให้ให้
นวลอาจารย์บ้านสมเด็จ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บหูหนังสือเก่าเก็บเถอะเดี๋ยวผมไปหาซื้อเอาไม่เป็นไร
ไม่ ไม่ไม่มีค่ะ
นี่มานี่เนี่ยมีมีมามอบมอบมอบ
อันนี้ที่ระลึก
อ๋อได้ครับ
ให้เลยครับ
ประวัติพลเรือตรีทหารขำ
โอ้โห
นี่นี่ผมเขียนเองนะ
นิรันดร์
ครับขอบคุณนะครับ
อดีตบ้าน
อย่าไปทิ้งนะคะ
ผมชื่อเฉลิมมากนวลนะ
ไม่ทิ้งโอ้โหทิ้งได้ไงคุณยาย โอ้โห
เอาไว้อ่านเป็นที่ระลึก
ครับครับ
นั้นกราบลานะครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
โอเค
ครับ
แล้วคนนี้ใคร
แข็งแรงแข็งแรง
หลานเหรอโอ้โหรุ่นหลานรุ่นเหลนแล้วมั้งเนี่ย
หลานค่ะหลาน
หลานนะ
เหลนเหลน
เหลนท่านท่านกิจเหลนท่านทหาร โอเคแข็งแรงทุกคนนะครับสู้ๆนะ นี่อยู่มานานยังไงเนี่ย
ขอบพระคุณมากที่นี่มาพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด
สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด
หลังสงคราม
โอ้โห
อยู่ที่นี่มา
แต่ท่านก็อยู่ทหารเรือตรงนี้ใช่ไหมพลเรือตรีทหาร
เปล่าถ้าเป็นผอไอผบนย
อ๋อนวัโยธินเลย
ห้าสี่สี่กองกองพันที่สี่ที่ห้าอยู่ที่นี่
อ๋อครับ
ปฏิวัติ
โอ้คุณยายยังความจำดีมากเลยนะ
ขออีกภาพหนึ่งนะคะ สมองดีตาหูดี
เออดีมากเลยเนี่ยแข็งแรงเลยครับแล้วเดินไปไหนมาไหนบ้างไหมฮะ
ราคาตลาดค่ะ
ไป
ต้องนี้
ทำกับข้าว
ตลาดแถวนี้นะ
ทำกับข้าวใส่บาตรทุกวัน
เดี๋ยวให้อาจารย์อยู่ตรงนี้เลยก็ได้
โอ้ยสาธุครับสาธุครับแข็งแรงครับมีกันสองคนพี่น้องเหรอฮะ
ค่ะสามคนคนภรรยาคน
อ๋อสามพี่น้องสามไม่เถาเลยผู้หญิง
ค่ะสามสาว
น่ารักมากเลย
ขออีกรูปหนึ่งนะคะ
โอ้เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปหนึ่งนะมามามา
ครับ
มาผมขออนุญาตอ่าอย่างนี้ปุ๊บ
โอเค
อ่า
เอาค่ะ
เชิญเลยครับเห็นไหมเอาหลานด้วยคุณหลานด้วย
ครับขอบคุณครับ
ขอรูปแนวนอนนะคะ โอเค ขอบ
ครับพวกเราลองไปดูประวัติท่านพลเรือตรีทหารขำหิรันนะครับ
มากเลยค่ะค่ะ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะคะ
อ๋อช่วยกันนะครับคุณยายขอบพระคุณนะโอ้นี่ชื่นใจ
ปลอดภัยทำประโยชน์ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติ
ได้จ้ะ
อุตส่าห์นั่งมอเตอร์ไซค์มา
ไม่น่าเชื่อนะมาเจอกันได้ไงเนาะเออ
ก็ดีใจนะคะได้ข่าวมาทำงาน
มาเจอคนทำคลอด โอ้
มาเจอคนทำชอบ
อะไรนี่
จะถ่ายรูป
เสียงอะไรนี่